สวัสดีจ้าพี่น้อง มาดูครัวฉันนี่ รื้ออีกแล้ว
Muss man, muss man
ไม่เสร็จง่ายดอกฉันละเหนื่อยเหนื่อยจ้ะ เก็บของออกหมดเลย
Ja,
เฮ้ย นู่นรถเขามาทำอยู่ รถจอดอยู่ข้างนอก
Leipzig bleiben, neben der Tolle ist ja das Grieche.
เขาทำผิดจ้ะก็เลยให้ ให้เขามาทำใหม่ที่นี่เขาก็รอ รอใหม่เนาะเพราะว่าของที่จะทำต้องสั่งเนาะ เขามาทำให้เลยไม่ได้ ที่นี่ รื้อหมดเลยตู้เย็น ก็ออกเนาะนี่ที่ไว้ตู้เย็นนี่นี่ เนาะ นี่
An den Rest der Family.
เตาอบ ไมโครเวฟ รื้อมาไว้ตรงนี้ตู้
Was macht Oma, Opa, alles gut?
เนาะ ต้องทำความสะอาดอีก โอ้โห นี่ลิ้นชักรื้อมาอยู่นี่ ลิ้นชักรื้อมาอยู่นี่
Schönen Tag, Martin. Ciao.
ลิ้นชักอยู่นี่ อืม ของรื้อออกจากครัวอยู่นี่ <laughs> โอ้ยฉันไม่เสร็จง่ายดอกพี่น้อง ครัวฉัน เรื่องกระดาษก็ยังไม่เสร็จนะพี่น้องเห็นว่าสิทำมาหลายเดือนแล้วนะเนาะกี่เดือนแล้วฮือตั้งแต่ก่อนคริสต์มาสเนาะ หลายเดือนแล้ว ฮิ ยังไม่เสร็จกระดาษก็ยังไม่เสร็จเขาส่งมาหลายรอบแล้วกระดาษมาถามดีหรือเปล่าเป็นยังไงมีปัญหาหรือเปล่า เออ มีคนบาดเจ็บหรือเปล่าตอนก่อสร้าง โอ้ ถาม จดหมายมาสามครั้งแล้วจดหมายจากเมืองเนาะ จากพี่น้อง มาครัวมาให้ดู เขามาซ่อมครัวให้เสร็จแล้ว ที่นี่ก็ขอให้เสร็จจริงๆเนาะ <laughs> ไว้เสร็จจริงๆก็เหลือหลายอยู่ที่นี่จะต้องทำจ้ะ เนาะ ก็ต้องเก็บของมาใส่จ้ะที่นี่ เก็บของมาใส่ลิ้นชักจ้ะที่นี่ <laughs> ทยอยเก็บเอา เก็บออกเก็บเข้าเนาะ